มีหลัก ธรรมะสั้นๆที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้ เกี่ยวกับเรื่องวิบากแห่งกรรม คือวิบากแห่งกรรมเนี่ย บุคคลผู้ไม่ได้สดับเนี่ย จะมองไม่เห็นเพราะว่าวิบากแห่งกรรมเนี่ยไม่ได้แสดงตัวตนชัดเจน อุปมาเหมือนอะไรอุปมาเหมือนลม นะ ที่พัดไปมาเนี่ย มันไม่มีรูปไม่มีร่าง ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า นะ แต่ทำไมเรารู้ว่าลมมีจริง นะก็เพราะว่าเมื่อมันมากระทบผิวกาย หรือไปกระทบวัตถุ แล้วมันเกิดการสั่นไหว หรือกายนี่มีอาการ ความเย็นแห่งลมนะเกิดความรู้สึกมากระทบเนี่ยเราถึงได้รู้ว่า ลมมันมีจริง นะ ส่วนวิบากแห่งกรรมก็เช่นกัน มันไม่มีรูปไม่มีร่างก็จริง แต่มันก็มีอยู่จริง นะ มันจะปรากฏก็ต่อเมื่อมันให้ผล นะแต่การให้ผลของวิบากแห่งกรรมนั้น มันไม่ได้ให้ผลแบบตรงๆนะพระพระบรมศาสดาได้ตรัสว่า บุคคลใดก็ตามที่ทำกรรมใดไว้ นะไม่ว่าจะดี ไม่ว่าจะเลว ย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้น นะ ไม่ใช่บุคคลใดก็ตามทำกรรมใดไว้ ย่อมได้รับกรรมนั้นนะเพราะถ้าเป็นอย่างนั้น การสิ้นกรรม ก็จะไม่ปรากฏนะ นะดังนั้น บุคคลใดก็ตามทำกรรมใดไว้นะจะดีหรือเลวย่อมได้รับผลหรือได้รับวิบากแห่งกรรมนั้น ทำกรรมดีก็รับวิบาก แห่งกรรมดี นะทำกรรมชั่วก็รับวิบากแห่งกรรมชั่ว นะเพราะฉะนั้น อย่าดูถูก เรื่องกรรม นะ มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าก็จริง แต่วิบากนั้นมันมีอยู่จริง นะดังนั้นอย่าไป ทดสอบ ในเรื่องของ กรรมชั่ว ให้ไปพิสูจน์ให้ไปทดสอบ ในเรื่องของกรรมดีนะ ซึ่งกรรมชั่วพระศาสดาก็ตรัสไว้อยู่ ว่ามีอยู่ สิบประการ ที่เรียกว่าอกุศลกรรมบทสิบนะส่วนกรรมดีก็มีอยู่สิบประการ ที่เรียกว่ากุศลกรรมบทสิบนะ ดังนั้น ให้งด อกุศลกรรมบทสิบ ให้เจริญกุศลกรรมบทสิบนะเมื่อวิบากที่จะปรากฏมันจะเป็นวิบากที่ดี นะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ